อันนี้เป็น สวนดอกไม้นะคะ แล้วก็มีแปลงผักค่ะนี่ เราก็จะพา มาชมแปลงผัก กะหล่ำปีนะคะ อันนี้ยังไม่พร้อมให้ตัดค่ะ นอกจากดูดอกไม้สวยงามนะคะ เราก็พามาดูแปลงผักด้วยค่ะ ก็จะมีพวกดอกทานตะวันด้วยนะคะ และตรงนู้นก็จะเป็นไร่ข้าวโพดค่ะ อันนี้กะหล่ำปียังไม่พร้อมให้ตัดค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะมีเป็น ไร่ข้าวโพดค่ะ ก็สุดไปนู่นเลยนะคะ ถ้าผักแปลงไหนที่ตัดได้เขาก็จะให้ตัดค่ะ เราสามารถตัดได้นะคะ แต่ไม่ใช่ฟรีนะคะ เราต้องไปชั่ง ก็คือพูดง่ายๆ ก็ มีส่วนลดค่ะ ถ้าใครอยากจะตัดผักนะคะ เป็นพวกกะหล่ำปีหรือว่าเป็นข้าวโพดอะไรพวกเนี้ย ถ้าใครซื้อบัตรเข้ามาชมสวนเมเปิลนะคะ เขาก็จะมีสวนดอกไม้ด้วยค่ะ อย่างพวกผักนี่เราก็สามารถตัดได้เก็บได้นะคะ แล้วก็มีส่วนลดค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นมะระนะคะ นี่ค่ะ แปลงมะระ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นถั่วฝักยาวค่ะ เขาก็จะยกร่องแบบนี้เลยค่ะ ก็ถั่วฝักยาวนี่ก็เริ่มออกดอกออกฝักนะคะ ก็เป็นถั่วฝักยาวสีม่วงค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นฟักทองนะคะ ก็คือฝามือก็จะเป็นพวกผักนะคะ นี่อันนี้เป็นบวบเหลี่ยมค่ะ กำลังออกนะคะ บวบเหลี่ยม แล้วก็จะมีฝั่งซ้ายมือเรานี่ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นบวบเหลี่ยมค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแปลงดอกไม้ค่ะ ทานตะวันเขาก็จะปลูกยาวๆไปแบบนี้เลยค่ะ ส่วนข้างบนก็เป็นซุ้มนะคะ ไม้เลื้อย ก็เป็นผักสวนครัวนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นดอกไม้เหมือนเดิม ส่วนฝามือเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศค่ะ แล้วก็จะเป็นแปลงมะเขือค่ะ แปลงมะเขือเขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นะคะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนมาชมสวนผักของเมเปิลนะคะ เมเปิลเขาไม่ได้ปลูกผักหรือว่า เขาทำสวนดอกไม้ด้วยนะคะ ก็มาเที่ยวชมกันได้ค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้กะหล่ำปีค่ะ เป็นกะหล่ำปีที่บางหัวเขาตัดไปแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เขาตัดไปแล้ว อันนี้เขาตัดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวค่ะ อันนี้น่าจะเป็นดอกกะหล่ำนะคะ ดอกกะหล่ำปี ส่วนแปลงนู้นน่าจะเป็นผักกาดขาว อันนี้ก็กะหล่ำปีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กะหล่ำปีที่เขาตัดไปแล้วนะคะ เนี่ยพอเขาตัดไปแล้วเขาก็จะเป็นแขนงอย่างนี้ค่ะ แขนงนี้เราก็สามารถที่จะเก็บไปปรุงอาหารได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนผักของเมเปิลค่ะ นี่ค่ะ ผักงามๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นไร่ข้าวโพดค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ